สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นโรคเบาหวานประเภทที่2กับการเกิดโรค COVID-19 ท่านผู้ชมครับ จากการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ที่กำลังปรากฏอยู่ณขณะนี้ มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง โดยเฉพาะยิ่งคนวัยผู้ใหญ่ ซึ่งมีโรคประจำตัวหรือเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ยกตัวอย่างโรคเบาหวาน ปรากฏว่ามันทำให้คนที่เป็นโรคเบาหวาน เมื่อเกิดโรค COVID-19 แล้วปรากฏว่ามีความรุนแรงมากกว่าคนทั่วไป จากผลของการศึกษา เราได้พบความจริงบางอย่างที่เราควรรับทราบเอาไว้ ประการที่หนึ่ง โรค COVID-19 เมื่อเกิดขึ้นกับท่านผู้ใดแล้ว มันไม่มีส่วนกระทบต่อการสร้างฮอร์โมน หรือไม่มีผลกระทบต่อการที่ร่างกายใช้อินซูลินแต่อย่างใด ความจริงประการที่สอง คนที่เป็นโรคเบาหวาน สามารถติดเชื้อ COVID-19 ได้เท่ากับคนธรรมดาทั่วไป ไม่ได้ติดได้ง่ายกว่าคนทั่วไป และประการที่สาม เมื่อคนเป็นโรคเบาหวานเกิดเป็นโรค COVID-19 แล้ว มันจะมีความรุนแรงมากกว่าคนทั่วไป โดยที่เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าทำไม แต่จากผลของการวิจัยเชื่อว่า ความรุนแรงที่เกิดขึ้น มันอาจเป็นผลเนื่องมาจากคนเป็นโรคเบาหวานมีภูมิคุ้มกันบกพร่องก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วควบคุมไม่ได้ปรากฏว่า มีตัวชี้บอกว่าในร่างกายของเขาผู้นั้นมีการอักเสบสูง และมีภูมิคุ้มกันบกพร่อง โดยเราจะพบว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเมื่อเกิดมีแผลขึ้นมา การหายของแผลจะช้ากว่าคนทั่วไป ประการที่ 4 จากผลของการศึกษาชี้ว่าคนเป็นโรคเบาหวาน เมื่อเกิดเป็นโรค COVID-19 ขึ้นมาแล้ว คนที่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้เป็นปกติ จะมีอัตราการมีชีวิตรอดเนี่ยสูงกว่าคนที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ ประการสุดท้าย ในกรณีที่คนเราเป็นโรคเบาหวานแล้วเกิดเป็นโรคโควิดแล้วอาการไม่รุนแรง ท่านจะต้องระมัดระวังตัวให้มาก เหตุผลก็เพราะว่าโรค COVID-19 นั้นจะมีผลกระทบต่อการควบคุมระดับน้ำตาลของท่าน จากข้อเท็จจริงดังกล่าว เมื่อใดก็ตามที่ท่านเป็นโรคเบาหวาน นอกเหนือไปจากการป้องกันตัวของท่านไม่ให้เกิดโรค COVID-19 ด้วยการใส่หน้ากากอนามัย เมื่อออกนอกบ้านต้องรักษาระยะห่างจากคนอื่น รวมไปถึงการล้างมือของท่านให้สะอาดแล้ว สิ่งสำคัญก็คือ ท่านต้องควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดของท่านให้อยู่ในระดับปกติไปตลอดชีวิต นั่นเป็นหน้าที่ของท่านโดยตรงนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ